สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมนะครับ DarkHeart เวลนะครับนะก็ก้าวหน้าขึ้นอีกแล้วนั่นเองนะครับนะ วันนี้นะครับนะตามสัญญานั่นเองนะผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มตั้งแต่เลเวล1ยันเลเวลตันโดยที่ไม่ใช้ผลเลยนั่นเองนะครับผมนะ แต่ว่าผมบอกเลยนะผมนะ ว่าการที่คุณจะฟาร์มตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวลตันเนี่ย โดยไม่ใช้ผลเนี่ย มัน ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยนะครับผม แต่ผมขอบอกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมนะ คือผมต้องบอกก่อนนะผม ถ้าเกิดคุณไม่มีเก็ปโปะหรือฮาคิอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ไม่มีผลบินได้ด้วยนับนะ คุณจะไม่มีทาง ไม่ใช่ มันไม่เชิงไม่มีทางครับ มันมีโอกาสครับ แต่คุณต้องขยันเวอร์เวอร์นะ คือมันก็ไม่ได้ขยันอะไรขนาดนั้น แต่สำหรับผมก็คือยากมากนะครับนะ ถ้าเกิดคุณไม่มีผลแล้วคุณจะฟาร์มให้ตันนั่นเองนะครับนะ ก็ถ้าเกิดพร้อมกันแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ยผลไฟ awake อีกแล้ว ไม่เจอแต่ผลไฟ awake ว่าแล้วการแจ้งเตือนมาอะไรตอนนี้ว่าไป ไปไกลๆไป นะครับผมโอเคนะครับนะ ถ้าเกิด พร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะอะไรยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับนะเออพูดได้ละนะครับผมโอเคครับนะก็ไปรับชมคลิปกันเลยแล้วกันเนาะก็นี่นะครับนะ เปิดมาเนี่ยคุณจะมาเกิดไอ้เจ้าเกาะ bandit อย่างนี้ใช่ไหมนะเออคุณก็เกิดอยู่โง่ๆอย่างนี้นะครับนะสำหรับ ผมนะ ใส่ฟาดหน้าเลยเอ้ยไม่ตายด้วย <laughs> ไม่ตายได้ไงเนี่ยโอเคนะผม ก็เกิดมานะครับนะ แนะนำนะ ตอนนี้คุณก็จะมีแค่ melee อย่างเดียวครับนะ ให้คุณฟาร์มไอ้เจ้าพวก bandit นี้นะมารับ quest ตรงนี้แล้วก็ไปฟาร์มพวก bandit นี้ไปเรื่อยๆนะจนถึง ไม่จำกัดเลเวลนะผมแต่เอาเป็นว่า ให้คุณฟาร์มตอนที่ฟาร์มเนี่ย อัพ ไม่ต้องอัพอะไรเลย เอ้ย อัพดาบอย่างเดียวเลยนะผมนะ อัพดาบอย่างเดียวนะผมเสร็จแล้วก็มาซื้อคาตานะตรงนี้นั่นเองนะครับนะ ถ้าเกิดเงินถึง 5,000เมื่อไหร่ก็มาซื้อในทันทีนะผม อย่าไปอัพ melee นะผมนะ อย่าไปอัพ melee อัพ defense ได้นะผมนะ อัพ defense ได้ไม่เป็นไรนะผมนะ แต่แค่อย่างเดียวคือห้ามอัพ melee นะผมนะ เพราะ melee นี่ มันทำให้คุณกากขึ้นเยอะเลยนั่นเองนะครับนะ นะผม <laughs> โอเคนะ melee เนี่ยมันจะไม่ค่อยจะดีนะ ผมไม่รู้ว่ามีดีดีหรือเปล่า แต่ว่าผมไม่ได้เล่นสาย melee นะเออ ก็จะไม่รู้นะผมว่ามันดีหรือไม่ดีเนาะ ก็หลังจากนั้นนะครับนะ ถ้าเกิดคุณเนี่ยเลเวล ไม่จำกัดเลเวลนะครับนะ เงิน5,000อัพแค่ดาบอย่างเดียวหรืออัพดาบกับ defense พอคุณมีเงิน5,000แล้วซื้ออันนั้นเสร็จเนี่ยให้คุณย้ายที่มานะครับนะมาฟาร์มกับซอสนูมนะผมไม่มี quest นะครับนะก็ฟาร์มอย่างนั้นไปเลยเนาะ ก็ฟาร์มจนถึงสักเลเวลเท่าไหร่ดีล่ะ ก็มันก็จะไม่ก็ไม่ได้ระบุอะไรขนาดนั้นด้วยสิ สักถ้าเกิดคุณอัพดาบอย่างเดียวนะ ไม่ได้อัพ defense เลยนะผมนะ ให้แนะนำฟาร์มเลยสัก เลเวลอะไรวะนะนี่มัน book ของอะไรวะเนี่ยลองเก็บดูแล้วกันน่าจะเป็น book กากนะผมนะ เอ้ย saber ว่ะ รู้อะไรไหม ไปไกลๆเลย <laughs> นะครับนะ ก็ฟาร์มให้จนถึงเวลสัก8ถึง9เอาง่ายๆครับเลเวล10ปุ๊บก็มาที่ Desert Bandit นะผมตรงนี้หรือตรงนี้นั่นเองเนาะถ้าถามว่ามันอยู่ไหนนะผมนะ มันจะอยู่ตรงข้างหลังเกาะนี้นะผมข้างหลังเกาะเกิดของคุณเนาะ ตรงมาเรื่อยๆครับ คุณจะเจอเกาะผลสุ่มผลแล้วก็อยู่หลังเกาะสุ่มผลอีกทีหนึ่งนะผมเนาะก็ฟาร์มตรงนี้นะนับไปจน สักเลเวลเท่าไหร่ดี อันนี้คือทำสดๆเลยนะผมบอกเลยเนาะ ฟาร์มไปจนถึงสักเลเวล40ถึง50แล้วกันนะผมนะ40ถึง50แล้วนะผมก็ให้คุณมุ่งหน้าไปนะผมนะเกาะน้ำแข็งเกาะน้ำแข็งอยู่ตรงไหนก็คนละขั้วกับเกาะอันนี้เลยนะครับนะเกาะน้ำแข็ง คุณแค่ ปรับในส่วนของกราฟิกตรงนี้นะให้เต็มนะผมนะ แล้วก็หานะเกาะมันจะอยู่ข้างหน้าคุณตรงนี้นั่นเองนะผมเนาะ โอเค มุ่งไปเลยนะผม เกาะน้ำแข็งเนี่ยพอคุณเลเวล50เนี่ยผมลืมบอกไปเลยนะ ว่าให้คุณซื้อคาตานะ3ดาบด้วยนั่นเองนะผมเนาะ ไม่ว่ายังไงคุณก็ได้อยู่แล้วแหละถ้าเวล50เนาะ นะครับผมนี่นะครับนะก็ฟาร์ม Snow Bandit ไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับนะฟาร์ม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 ไปเลยนะครับผมนะทำไมผมถึงบอกให้ซื้อคาตานะ3ดาบเพราะ skill คาตานะ3ดาบมันเป็นรูปแบบของ AOE นั่นเองนะครับนะจนเลเวลสัก100ก็ได้นั่นเองนะครับผมนะ ก็สักเลเวล100นะครับผม ให้คุณมา ฟาร์มเยตินั่นเองครับนะ ก็รับ quest เยติมาอย่างนี้นะครับผมนะ รับ quest เยติมานะครับผมรับแล้วโอ้โห bug อีกแยะ my god ไม่เป็นไรนะผม เราบินได้ไหมนะเรา bug อย่างนี้โอ้โหค้างกลางอากาศชัดเจนนะผม reset ก็ได้ปะ ก็นำนะให้มาหลบหลังต้นไม้ตรงนี้นะครับผมนะ หรือขึ้นไปบนต้นไม้ อันนี้ก็ได้นะผมนะ ก็คือขึ้นบนต้นไม้หรือไปหลบหลังต้นไม้นะครับผมนะ แล้วก็ฟาร์มเยติไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ จนกว่าคุณจะเลเวลสัก พันเอ้ยไม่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 เยตินี่มันให้ EXP เยอะมาก ฉะนั้นน่าสัก 5,000แล้วกันนะครับผมนะมา5,000เนี่ย แล้วก็มาตีไอ้เจ้า Pirate Master อย่างเดียวเลยเนาะ นะผมนะก็ตี Pirate Master ไปนั่นเองนะครับนะมันตีง่ายอยู่แล้วเนาะหลังจากที่คุณตี Pirate Master เนี่ยตรงนี้หรือเลือกได้นะครับนะ มีให้เลือกนะผมนะ ระหว่างตี King หรือตาเหี่ยวนั่นเองนะครับนะมันไม่น่าใช่ตาเหี่ยวอ่ะเรียกว่า King แล้วกันนะผม ระหว่างตี King กับ Pirate Master ก็เลือกเอาแล้วกันนะผมนะมันตีง่ายเหมือนกันเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าตัวไหนตีง่ายกว่านะผมเพราะสำหรับผมมัน one shot หมดทุกตัวเนาะเกนะครับนะ ก็เอาเป็นว่าเลือกนะครับผมว่าจะตี King หรือจะตี Pirate Master นั่นเองนะครับผมนะ ก็สำหรับผมผมแนะนำ King มากกว่าเนาะเพราะผมคิดว่ามันน่าจะเลือดน้อยกว่า มั้งนะครับผมนะ หลังจากนั้นตรงนี้เนี่ย ฟาร์มยาวๆไปเลยครับนะ จาก ตรง Pirate Master หรือ King เนี่ยฟาร์มให้จนถึงสักเลเวล 20,000เอ้ย ใช่นะครับเอ้ย 20,000 ดีไหมเนาะ 10,000นะครับผมนะ 10,000นะครับผมฟาร์มจนถึง 10,000นะแล้วก็มาถึงเกาะนี้เลยนะครับผมนะนี่นะแนะนำนะให้อัพ defense กับดาบเท่านั้นนะครับผมนะเพราะว่านี่ที่สอนมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับผลไม้ปีศาจเลยเนาะ ก็อัพดาบกับ defense สับไปเรื่อยๆนะมาให้มัน balance กันเนาะแล้วก็มาฟาร์มเจ้าตรงนี้นะครับผมนะซึ่งนะผมนะไอคนที่จะมาตรงนี้ได้เนี่ยคือคุณต้องมีเก็บโปะนะครับผมนะ คือคุณต้องมีเก็บโปะเลยนะครับผมนะหรือแบบ ผลบินอ่ะคือคุณไม่มีทางขึ้นมาได้เลยนะผมเนี่ยเห็นปะ นะผมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่ามันขึ้นมาไม่ได้นะผมนะการที่คุณจะขึ้นมาบนนี้เนี่ยคือขึ้นมาเกาะแรกเนี่ยมันจะมีที่ให้ขึ้นอยู่นะครับผมเป็นเกาะข้างล่างเนาะแต่ว่าการที่คุณจะขึ้นไปเอาสู้กับบอสโกโลเนี่ย นะครับนะโทรศัพท์เข้า <laughs> ใครที่มาดูช่องเราใหม่ๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมนี่มันทำกันแบบโอ้โห ไม่มีแบบความ เรียลลิตี้หรืออะไรเลยเออไม่ใช่ไม่มีความเรียลลิตี้สิไม่มีความดู professional เลยนะผมนี่มันสไตล์ช่องผมนะสไตล์ช่องผมก็คืออินดี้อินดี้อย่างนี้แหละครับนะโทรศัพท์เข้าก็บอกไปตรงๆเนาะโอเคนะครับนะก็เอามาว่านี่นะผมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชนนะผมนะ สิ่งต่อไปที่ผมจะให้ทำนะผมนะคือผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าตรงนี้มันขึ้นมาไม่ได้แน่ๆนะครับผม มันมีวิธีหนึ่งก็คือคุณไปเอา ruby นะผมคิดว่าถ้าเกิดคุณทำได้ขนาดนั้นนี่คือคุณน่าจะมี ruby เยอะแล้วก็เอาไปสุ่มผลแต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นครับนะฟาร์มตรงนี้นะผม นะแนะนำให้ฟาร์ม Pirate Master หรือไม่ก็ตายเหี่ยวไปนะผมถ้าคุณจะฟาร์มเวลผมคิดว่าน่าจะตายเหี่ยวแต่ว่าถ้าฟาร์ม ruby ก็ Pirate Master แต่มันให้ EXP เท่ากันอ่ะก็ฟาร์ม Pirate Master ไปแหละนะจะพูดกำกวมทำไมวะเนี่ยนะพูดกลับไปกลับมาเดี๋ยวคนงงนะนะผมนะมาฟาร์มตายเหี่ยวนั่นเองนะผม ไม่ใช่ตายเหี่ยว Pirate Master นั่นเองนะครับนะฟาร์มไอ้เจ้า Pirate Master เนี่ยนะจนตันไปเลยครับนะใช่ครับผมไม่ได้ล้อเล่นครับหากคุณ ถ้าเกิดเอาแบบฉบับไม่ใช่ผลปีศาจจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ผลปีศาจบินได้แล้วก็ไม่ใช่เก็บโปรดจริงๆฟาร์ม Pirate Master จนตันไปเลยครับนะแต่ผมคงคิดว่าไม่น่ามีใครโรคจิตขนาดนั้นนะผมฉะนั้นผมก็จะบอกวิธีเสริมให้นะก็คือฟาร์ม Pirate Master ไปเรื่อยๆนะผมจนกว่า คุณแล้วคุณก็เอาไปสุ่มผลฟาร์ม Pirate Master ให้ได้สัก10,000 20,000ที่เป็น ruby นะแล้วก็ไปสุ่มผลจนกว่าจะได้ผลบินได้นั่นเองนะครับนะ แล้วก็มาตีเจ้านี่นะครับนะตีเจ้านี่ตอนไหนนะผม ก็ ตอนที่คุณนะครับนะ เลเวลสัก 10,000ไปนะผมนะตีได้แน่นอนนะผมเวล10,000นี่คือตีได้แน่นอนเนาะก็ฟาร์มตรงนี้ไปนะจนเลเวลสัก30,000นะผม30,000เสร็จไปเกาะทหารเรือนะแนะนำนะผมให้ไปซื้อโกโลคอมแบทที่อยู่ในเกาะลอยฟ้าด้วยเนาะน่าจะหากันง่ายๆนะผมนะ ไปซื้อมานะผมมันอยู่หน้าเกาะลอยฟ้าเลย เนี่ยนะคือตอนนี้มันนั่งอยู่แล้วนะผมนะให้คุณกด skill นี้ไปนะผมนะ skill อันที่2นะนี่ skill อันที่2นะผมนะที่มันอยู่ข้างล่างนั่นเองนะผม หลังจากนั้นเนี่ยมันจะนั่งครับแล้วพอมันนั่งเนี่ย ตอนที่มันนั่งเนี่ยครับนะ มันจะ ทำอะไรเราแทบไม่ได้เลยนะครับผมแล้วเราก็มาอยู่หลังมันนะแล้วก็อย่าลืมซื้อจิตติด้วยแล้วกันนะผมราคาเพียงแค่100,000เนาะเดี๋ยวผมจะ ไปพาดูเกาะให้นะครับผมนะแนะนำให้ซื้อตอนไหนก็ได้นะผมที่คุณรู้สึกว่าคาตานะ3ดาบมันกากแล้วนะผมนะนี่นะเกาะจิตติก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ข้างๆกับเกาะทหารเรือเลยนั่นเองนะผมนะโอเค คือเอาจริงๆนะมันปรับกราฟิกเต็มก็หาได้แทบทุกเกาะแล้วนั่นเองนะผมนะฉะนั้นพิกัดของเกาะเนี่ยผมคงไม่ต้องบอกมากเนาะโอเคนะผม นะแล้วก็มายืนหลังไฟแมนหลังจากที่มันล้มนะมาใช้จิตตินะผมบอกเลยแล้วก็นี่ครับนะ spam skill ไปเรื่อยๆนะสแปมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะผมนะแล้วอยู่ดีมันก็ตายเองนะผมแล้วก็ฟาร์มงี้จนตันไปเลยนั่นเองนะครับนะก็สำหรับนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กด sub ให้กับผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมนะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ก็จบลงมาแล้วนั่นเองเนี่ยสำหรับคลิปสอนฟาร์มนะมีประโยชน์ยังไงหรือไม่มีประโยชน์ยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับนะใครที่ดูมาถึงจุดๆนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะผมนะก็ ขอไปจากใจจริงเลยนะผมนะที่อะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็พูดขออภัยเอาอะไรวะนะกาวโทษทีโทษทีเนี่ยผมนะเปลี่ยน mood ไม่ทันนะผมนะเอาเป็นว่านะผมนะก็ตามปกที่ผมขึ้นให้ตอนนี้เลยนั่นเองนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ก็กด sub ให้ผมนะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับนะกดไลค์กด sub ให้ผมเนาะส่วนในส่วนของ EP นี้เนี่ย อ๋อไม่ใช่ กาวโทษนะครับผมนะส่วนในส่วนของ EP หน้านั่นเองเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ All Star Tower Defense นั่นเองนะครับนะ คลิปหน้าสิไม่ใช่ EP หน้านะครับผมจะเป็นในส่วนของ All Star Tower Defense นั่นเองนะครับนะอย่าลืมมาดูกันแล้วกันนะครับนะคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับผมนะก็ คือจะเป็นรีวิวตัวอะไรนะคือผมมีให้รีวิวหลายตัวแหละทั้งเซตสึที่ได้มาจากไทออสองไอ้ไทออ1นะครับนะถ้าถามว่าไปผ่านได้ไงก็ไปเกาะคนโหดๆเขาผ่านนะครับผมนะจากไลฟ์ต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะส่วน หรืออีกตัวนึงก็จะเป็นส่วนของคิรัว5ดาวนะผมนะเพราะผมไม่รู้ท่ามันเลยเนาะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัวที่โหดมากนะผมนะในสมัยก่อนนี่ถ้าใครเล่น All Star ใหม่ๆแบบ คนเล่น All Star เก่าๆจนต่อก็ตอนก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็น map แผนที่แบบเนี้ยครับนะก่อนที่มันจะเปลี่ยนล็อบบี้เป็นแบบนี้นะผมจะรู้เลยว่าคิรัวมันโหดขนาดไหนนะผมนะไม่รู้ว่าตอนนี้กากขนาดไหนแล้วนะครับผมนะแล้วก็อีกตัวนึงก็คือคิริโตะ4ดาวนะคือเยอะมากๆนะเอาเป็นว่าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ